เทคนิคเคล็ดลับขณะที่เราเดินตามฝันหรือกำลังทำเป้าหมายของเรานะคะในระหว่างทางแน่นอนค่ะมีคนที่เขาไม่เข้าใจนะคะในความฝันของเราในเป้าหมายของเรา ครูอยากจะบอกว่า no สน no care แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปพูดไปบอกไปเล่าหรือไปอธิบายความฝันหรือเป้าหมายของเรา เขาไม่มีทางเข้าใจเราแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะฝันของเราค่ะ เป้าหมายของเราค่ะมีเราเท่านั้นที่เห็นมันและรู้และเข้าใจ คนอื่นไม่มีทางค่ะ คุณพูดให้เหนื่อยเปล่า วันที่คุณประสบความสำเร็จแล้ววันที่คุณถึงเป้าหมายแล้วนั่นแหละค่ะมันจะเป็นคำตอบและมันจะตอบแทน คำถามที่เขาถามเยอะแยะมากมายในระหว่างทาง มันจะตอบตัวมันเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวในการที่ไปอธิบายให้ผู้คนเข้าใจเก็ตไหมคะเข้าใจไหมคะอย่างครูก็เหมือนกันนะคะทำไมครูถึงประสบความสำเร็จเร็วเพราะในระหว่างทางครูไม่เสียเวลาแม้แต่1นาทีไปอธิบายให้คนอื่นเขาเข้าใจในเป้าหมายหรือความฝันของครูเลยนะคะ อย่าเสียเวลา